อ่าพี่น้องวันนี้ก็ออกมาเมื่อนาครับไปหาเห็ดมาไปเก็บเห็ดมานะ ก็ได้นิดหน่อยเห็ดดินเห็ดละโงกเนาะ ได้นิดหน่อยทีนี้ มาเถียงนาแล้วเดี๋ยวมาสามข้าวต่อก็จะมา ต้มมาม่ากินฝนมันตกปล่อยนะอ่า ฝนที่นามันตกปล่อยๆครับ ก็มี ปลาทอดมีข้าวเหนียวนะอ่าเดี๋ยวจะต้มมาม่าใส่เห็ดเผาะ อ่าเดี๋ยวไปหาวัตถุก่อนวัตถุดิบก่อนในสวนอ้อย โอเคครับเดี๋ยวไปหาก่อนนะเอามาใส่ต้มมาม่าไปกัน เราก็มาในสวนอ้อยละ หาเห็ดเผาะก่อน อืม เลยแล้วครับ พอไปใส่นะ ต้มซดน้ำแซ่บๆ อืม ต้มซดน้ำลองดูครับเมนูนี้เห็ดเผาะ เนาะต้มมาม่าใส่เห็ดเผาะ เดี๋ยวหาไป ผมก็ว่าพอได้กินแล้วล่ะ นี่เลย อืม เอาละ พอได้แล้ว สักหน่อยเอาไปผสมลองดูครับเมนูนี้เนาะ ต้มมาม่าใส่เห็ดเผาะไป เดี๋ยวเราไปปรุงกันครับ วัตถุดิบเราก็ได้ละพอละ สักหน่อยก่อน อืม เอาไปลองดูต้มเมนูนี้เห็ดเผาะมาม่าต้มเห็ดเผาะเออไปกัน เห็ดเสร็จแล้วต้มก่อนนะบานนี่ต้มให้มันสุกก่อน อ่า ต้มก่อนเด้อ ติดเตาเอ้าโอเคไปเดี๋ยวปรุงค่อยๆปรุงไปไปต่อ เดือดละใส่เลย โอเค รอให้มันเดือดนะ เดี๋ยวให้มันเดือดอีกทีนึง มาม่าต้มใส่เห็ดเผาะเมนู สุดฮิต <laughs> ปล่อยไว้ก่อนแป๊บนึง พี่น้องเสร็จแล้วต้มมาม่าใส่เห็ดเผาะโอ้ยชิมนะอู้เห็ดเผาะ แล้วก็ขาวชิมเลยดู พี่น้องดูนะสูตรนี้ อืม อืม อืมสูตรนี้ พี่น้องสุดยอดจริงนะ อืม ต้มมาม่าใส่เห็ดเผาะอีกสักคำก่อน อืม อือหือ texture คือเห็ดเผาะ อืม ตัว texture มันเนี่ย เห็ดเผาะเลยพระเอกพระเอก อือสุดยอดจริงพี่น้องตัวนี้ไปลองเด้อตัว จัดจัดต้องจัดแล้วนี่ตาแล้วขอกินก่อนกับบรรยากาศฝนตกรถร้อนๆ สุดยอดแซ่บอีหลีเด้อ